ผลของการให้ทานแบบต่างๆ ภิกขุทั้งหลายสัปปุริสทาน5ประการนี้5ประการอย่างไรเล่า คือ 1. ย่อมให้ทานด้วยศรัทธา 2. ย่อมให้ทานโดยเคารพ 3. ย่อมให้ทานโดยการอันควร 4. เป็นผู้มีจิตอนุเคราะห์ให้ทาน 5. ย่อมให้ทานไม่กระทบตนและไม่กระทบผู้อื่น ภิกขุทั้งหลายสัปปบุรุษ 1. ครั้นให้ทานด้วยศรัทธาแล้วย่อมเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคทรัพย์มาก และเป็นผู้มีรูปสวยงามน่าดูน่าเลื่อมใส ประกอบด้วยผิวพรรณงามยิ่งนักในที่ที่ทานนั้นให้ผล 2. ครั้นให้ทานโดยเคารพแล้วย่อมเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคทรัพย์มาก และเป็นผู้มีบุตรภรรยาทาสคนใช้หรือคนงานเป็นผู้เชื่อฟัง เงี่ยโสตลงสดับคำสั่ง ตั้งใจใคร่รู้ในที่ที่ทานนั้นให้ผล 3. ครั้นให้ทานโดยการอันควรแล้วย่อมเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มาก มีโภคทรัพย์มากและย่อมเป็นผู้มีความต้องการที่เกิดขึ้นตามกาลบริบูรณ์ในที่ที่ทานนั้นให้ผล 4. ครั้นเป็นผู้มีจิตอนุเคราะห์ให้ทานแล้วย่อมเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคทรัพย์มากและเป็นผู้มีจิตน้อมไปเพื่อบริโภคกามคุณห้าสูงยิ่งขึ้นในที่ที่ทานนั้นให้ผล 5. ครั้นให้ทานไม่กระทบตนและไม่กระทบผู้อื่นแล้วย่อมเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคทรัพย์มาก และย่อมเป็นผู้มีโภคทรัพย์ไม่มีภยันตรายมาแต่ที่ไหนๆคือจากไฟ จากน้ำจากพระราชาจากโจรจากคนไม่เป็นที่รัก หรือจากทายาทในที่ที่ทานนั้นให้ผล ภิกขุทั้งหลายนี้แลสัปปุริสทาน5ประการ